าวพระพุธจุดนี้เป็นเจ้าเรือนปุตตะและเป็นเจ้าเรือนมรณะเล็งมายังตัวตนของท่านเกิดเป็นดาวคู่ศัตรูเกิดเป็นดาวคู่ปัญหาเพราะฉะนั้นระมัดระวังปากเสียงความเครียดหรือเหตุปะทะเหตุจากการเดินทางร่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริวารเด็กเล็กๆบุตรหลานของท่านและจุดนี้อาจจะมีปัญหาปะทะคารมกันเกิดขึ้นได้จะทำให้ตัวท่านเกิดเรื่องของความหนักอกหนักใจหรือบางคนลูกน้องทะเลาะกันจุดนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงรอบระยะตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงช่วงกลางเดือนนั่นเองค่ะ พอวันที่ 11 ดาวพุธยกออกไปอาทิตย์ยกออกไปในวันที่ 17 พระศุกร์จะยกมาแทนที่นะคะเรียกว่าในวันที่ 16 กันยายนดาวศุกร์จุดนี้กระทบมายังตัวท่านดาวศุกร์และดาวราหูเกิดเป็นดาวมัวเมาแต่ทายเสียอย่างเดียวไม่ได้ถ้าไม่ใช่มาจากภพร้ายนะคะเพราะว่าดาว